สวัสดีครับสวนส้มสวนไหนนะครับที่วางระบบน้ำเป็นท่อแบบนี้เนาะ แล้วเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยชอบตัดโดนนะครับทำให้เราได้เปลี่ยนท่อแก้ไขบ่อยนะครับทางสวนของเราเนี่ยก็เจอเป็นประจำนะครับแบบนี้เนาะอันนี้เป็นขวดยา ที่เป็นขวดพลาสติกนะครับที่เราใช้ยา หมดแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องเอาทิ้งนะครับแล้วก็เอามาเจาะรูหรือ เปิดฝาออกนะครับ เราก็เอามาเจาะรูนะครับ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลยเจาะรูแบบนี้นะครับ หรือใครที่ขี้เกียจก็เปิดฝาออกก็พอนะครับ แล้วก็เจาะแค่ข้างเดียว แบบนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปที่ท่อนะครับ แบบนี้ เวลาเราตัดหญ้ามาถึงเนี่ย ใบมีดของมันนะครับ พอเราตัดหญ้ามาถึงปุ๊บใบมีดของมันเนี่ยมันจะตัดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีขอบตรงนี้กันท่อมันไว้ ขอบรูข้างล่างเนี่ยมันจะกันไว้มันจะไม่ขยับเขยื้อนให้มันโดนท่อนะครับ แบบนี้ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะป้องกันได้เยอะมาก ทำให้เราเนี่ยเกิดความเสียหายได้น้อยนะครับโอกาสที่เราจะตัดหญ้าโดนท่อเนี่ยก็จะมีน้อยนะครับอันนี้เป็นไอเดียของพ่อของผมนะครับ ทำมาได้หลายปีแล้วตั้งแต่ที่เราเอาขวดยาแบบนี้นะครับมาเจาะรูแล้วก็มาใส่ท่อแบบนี้เนี่ยทำให้ฝั่งที่เราใส่ท่อกับ ฝั่งนี้นะครับที่เราใส่ท่อ กับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ที่เรายังไม่ได้ใส่ท่อนะครับ เราตัดหญ้าเมื่อไหร่ก็ไม่ได้แก้ท่อมันเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยตัดไม่โดนท่อ แต่ฝั่งนี้เนี่ย เราได้แก้เยอะมากเพราะว่าบางครั้งหญ้ามันสูงครับแล้วมัน บางท่อทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็น เราก็เลยตัดโดนท่อทำให้เราแก้ครั้งตัดหญ้าครั้งหนึ่งก็แก้10 กว่าตัว นะครับ ทำให้เราเสียเงินในการซื้อท่อมาแก้ไขเสียเวลาด้วยนะครับฝั่งนี้ก็ใช้ขวดยาใส่ก็อยู่ได้ประมาณ3 ปีนะครับถ้าใครที่วางระบบน้ำแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เอาไปใช้กันนะครับป้องกันท่อที่เราวางไว้นะครับมันจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการมาแก้ไข ท่อน้ำแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องเสียเงิน ที่จะซื้อท่อมาเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ